วัคซีนโควิด สิบเก้า ของแต่ละประเทศมีความเหมือนหรือมีความแตกต่างกันอย่างไร ขณะนี้ทุกประเทศทั่วโลกมีความพยายามที่จะผลิตวัคซีนโควิด สิบเก้า ออกมาใช้ให้เร็วที่สุดครับ ซึ่งกระบวนการผลิตและหลักการในการผลิตของแต่ละประเทศเนี่ยมีความแตกต่างกัน จึงทำให้วัคซีนในปัจจุบันนี้มีความแตกต่างกันจากข้อมูลของศูนย์วิจัยคลินิกคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลบอกว่าวัคซีนที่มีการผลิตและมีแนวโน้มที่จะได้ผลในปัจจุบันนี้มี สี่ แบบด้วยกันครับ แบบที่ หนึ่ง Inactivated วัคซีนของประเทศจีนโดยบริษัท ซีโนฟาร์ม ซีโนแวค และอู่ฮั่นอินสติติวต์ครับ วัคซีนชนิดนี้คือการเอาไวรัสทั้งตัวมาทำให้อ่อนแรงและฉีดเข้าไปในร่างกายของคนครับ เพื่อทำให้ร่างกายเกิดภูมิต้านทานขึ้นซึ่งเป็นวิธีการผลิตวัคซีนมาตรฐานที่ทำมาโดยตลอด วัคซีนของโรคชนิดอื่นๆก็ทำแบบนี้เช่นเดียวกัน ดังนั้นจึงทำให้เป็นวัคซีนที่มีความน่าเชื่อถือได้แต่ราคาในการผลิตอาจจะแพงกว่าวัคซีนชนิดอื่นๆครับ แบบที่สองครับ อะดีโนไวรัสเวกเตอร์วัคซีน คือการตัดต่อเอายีนของไวรัสโควิด สิบเก้า เข้าไปใส่ในตัวอะดีโนไวรัส ซึ่งเป็นวิธีการผลิตของบริษัทแคนซิโนประเทศจีนบริษัท แอสตราเซเนกา ของประเทศอังกฤษ และกามาริยาของประเทศรัสเซีย ข้อเสียก็คืออะดีโนไวรัสเป็นไวรัสที่ยังมีชีวิตอยู่ จึงไม่เหมาะกับผู้ที่มีภูมิคุ้มกันต่ำครับ ระหว่างการทดลองใช้วัคซีนตัวนี้ มีอาสาสมัครบางคนเริ่มมีอาการป่วย จึงทำให้ต้องหยุดการวิจัยไปในที่สุดครับ วัคซีนแบบที่สามก็คือ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ วัคซีนของบริษัทโมเดอร์นาครับวัคซีนตัวนี้ได้รับการสนับสนุนโดยกระทรวงสาธารณสุขของประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นตัวเดียวกับวัคซีนที่คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนำมาพัฒนา ขณะนี้วัคซีนชนิดนี้เข้าสู่การทดลองระยะที่สามแล้วนะครับ ซึ่งวัคซีนนี้เมื่อฉีดเข้าไปสามารถกระตุ้นให้คนปกติเกิดภูมิคุ้มกันได้ดีครับ รวมถึงในผู้สูงอายุด้วยครับ และยังมีอีกหลายบริษัทที่ผลิตวัคซีนด้วยวิธีการนี้ เช่น ไบโอเทค ไฟเซอร์ ของเยอรมนี วัคซีนประเภทนี้ใช้เทคโนโลยีใหม่ในการผลิต ข้อดีก็คือผลิตได้ง่ายและรวดเร็ว แต่ข้อเสียก็คือในระยะยาว เราไม่รู้ว่าจะมีผลข้างเคียงอื่นๆต่อร่างกายของเราหรือไม่นะครับ วัคซีนแบบที่สี่ก็คือ protein-based วัคซีนครับ ใช้เทคโนโลยีผลิตโดยการนำเอาโปรตีนจากเปลือกของไวรัสโควิด สิบเก้า มาผลิต บริษัทที่ใช้เทคโนโลยีนี้ในการผลิตวัคซีนได้แก่บริษัทโนวาแวคของประเทศสหรัฐอเมริกา บริษัทซานอฟฟี่ร่วมมือกับ จี เอส เค เป็นต้นครับ ในแง่ของประสิทธิภาพจนถึงวันนี้เรายังบอกไม่ได้หรอกนะครับว่าวัคซีนของบริษัทใดดีกว่ากัน แต่ที่แน่ๆในระยะยาวคาดว่าภูมิคุ้มกันที่เกิดจากวัคซีนไวรัสโควิด สิบเก้า จะอยู่ได้ไม่นาน จึงต้องทำให้มีการฉีดซ้ำอยู่เป็นระยะ ในระยะยาวเราอาจจะต้องติดตามเรื่องนี้กันต่อไปนะครับ เนื่องจากเรายังไม่รู้จักไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างดีพอ